จุดเน้น สิบ อ เรียนดีมีความสุข อ สอง อนุบาลยุคใหม่ โรงเรียนบ้านเขาพระ เครือข่ายสถานศึกษาเขาพระ หนึ่ง ร้อยละพัฒนาการของผู้เรียนระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดห้าสอง สอง การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กิจกรรมหลัก หก กิจกรรม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ทำท่าทางประกอบเพลง เคลื่อนไหวโดยการเป็นผู้นำและผู้ตาม เคลื่อนไหวและจังหวะด้วยอุปกรณ์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เช่นการทดลอง การทำเครื่องกรองน้ำ การเรียนรู้นอกห้องเรียน การทดลองการทำอาหาร กิจกรรมสร้างสรรค์ การวาดภาพระบายสี กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา การจัดประสบการณ์ตามแนวคิดไฮสโคป โรงเรียนบ้านเขาพระ ได้จัดการเรียนรู้ ที่เน้นให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยมีครูคอยกระตุ้นและช่วยเหลือตามความเหมาะสมโรงเรียนบ้านเขาพระ จัดประสบการณ์แบบโครงการ Project Approach ที่มุ่งเน้นให้เด็กได้มีส่วนร่วม และกระตุ้นให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้โอกาสเด็กเลือกเรียนรู้ ในสิ่งที่เด็กสนใจ ในสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเด็ก เช่น โปรเจกต์มะม่วงโรงเรียนบ้านเขาพระ ได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตามแนวภาษาธรรมชาติแบบองค์รวม โอเลนเควต เป็นแนวการสอนภาษาโดยองค์รวม ทางด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียนโรงเรียนบ้านเขาพระ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ แบบโครงงานวิทยาศาสตร์
แล้วบีบถุงค่ะ เอาใส่ถุง
ซึ่งให้เด็กๆได้มีโอกาสเลือกเรียนรู้ในสิ่งที่เด็กสนใจ เกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง ต่อยอดจากการทดลองในห้องเรียน
แล้วใส่ถุงผสมอาหารเลยค่ะลูกอ่าเริ่มเลยค่ะเปิดฝาแล้วก็ใส่นิดเดียว
เช่น โครงงานเรื่อง ไข่ไดโนเสาร์
ถือไว้ด้วยระวังหกนะคะ ถือดีๆ อ่าพอแล้วค่ะ ไปเขย่าเลยเขย่าเขย่าในถุง เอ เสร็จแล้วรัดยางไว้เลย
โรงเรียนบ้านเขาพระจัดประสบการณ์แบบสเต็มศึกษา บูรณาการและกระบวนการ เรื่อง ฝนหลากสี ตามหน่วยการเรียนรู้ ฤดูฝน
อ่า ลงมาแล้ว โอ้โห เม็ดฝนเหมือนกับฝนเมื่อตอนเช้าเลยเนาะ เหมือนตอนเหมือนฝนเมื่อตอนเช้าเลย ใครเปียกฝนบ้างคะเมื่อเช้า โอ้สวยไหมคะลูกสวยไหม โอ้ยฝนหลายหลากสีเลยหลายหลายสีเลย
โรงเรียนบ้านเขาพระ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้ มีสนามเด็กเล่นเพียงพอและปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ มุมน้ำ มุมทราย มุมศิลปะ มุมหนังสือ มุมร็อก มุมดนตรี มีสื่อการเรียนรู้ สื่อเทคโนโลยี ที่ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนากล้ามเนื้อมือด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปั้นดินน้ำมัน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ในกิจกรรมศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด